Collins, I be.
อ้าวแล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟหน้าหนมในเกม play together วันนี้จะมาสอนหาท่าเต้นชื่อท่าเต้นถูรถนะผมคำอธิบายก็คือต้องเต้นเบาๆถึงจะถูกนะครับผมอ่ารูปท่าเต้นก็เป็นรูปนี้เลย ลักษณะท่าเต้นก็เป็นแบบนี้เลย ถ้าดูอีกมุมหนึ่งก็เป็นแบบนี้เลยครับผม สำหรับวิธีปลดล็อกท่าเต้นอันนี้นะผมให้เราขับรถนะผมผมขอแนะนำเป็นพวกรถจักรยานรถที่เป็นเหมือนรถยนต์อะไรพวกนี้นะผมนี่รถจักรยานแบบนี้ก็ได้นะผมหรือว่าเออจะเป็นรถยนต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะผมคือได้หมดนะผมให้เราขับรถพวกนี้นะผมไปสักพักหนึ่งนะผมขับไปที่ไหนก็ได้ครับผมขับวนๆเล่นๆก็ได้นะผมขับไปสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งครับผมประมาณเออห้านาทีได้นะผมแค่ขับไปนะผมอยู่บนรถนะผมขับไปเรื่อยๆนะผมห้ามลงนะผมประมาณห้านาทีนะครับผมท่าเต้นนี้ก็จะปลดล็อกให้เราแล้วนะครับผมอย่าลืมนะผมว่าต้องขับรถแล้วก็อยู่บนรถด้วยนะครับผมห้ามลงนะผมจนกว่าเออท่าเต้นจะปลดล็อกห้ามลงจากรถนะครับผมอ่า โอเคผมก็คิดว่าท่าเต้นนี้นะผมน่าจะมีหลายคนได้ไปแล้วนะผมเพราะว่ามันหาง่ายมากๆผมแค่ขับรถเองนะผมจะเป็นจักรยานคันสีเหลืองที่เกมให้เรามาตั้งแต่ช่วงเวลแรกๆก็ได้นะครับผมก็มาทำคลิปบอกสำหรับใครที่ยังไม่ได้แล้วก็อยากได้ท่าเต้นนี้นะผมก็ตามนี้เลยนะผมวิธีหาก็ง่ายมากๆนะผมและถ้าใครอยากให้สอนปลดล็อกท่าเต้นอื่นนะผมสามารถคอมเมนต์ชื่อท่าเต้นเอาไว้ได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอย่างแน่นอนครับผมและถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผมและมีสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยนะผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you.